ยิ้มเขานี่นาพับใส่กัน มุนเอะแงะ นี่เห็นว่าแม่เบิ่งเบิ่งเพิ่นย้ำเพิ่นแนมเบิ่งเฮา
มุน เขาจะมองแบบสายตาแบบ แล้วก็คิดนั่นเลย
พ่อรักหนูนะครับ พ่อรักหนูนะครับ
เออ
หนูต้องให้พ่อทำงานราบรื่นไม่มีอุปสรรคนะครับ จะได้มีเงินมาซื้อนมให้หนูนะครับ ได้ยินไหมครับ
เอ
ได้ยินไหม
อหนูจะทำอะไรหนูจะกินอะไร
ได้ยินไหมครับ
หนูจะกินหูยาย
เขาบอกว่าเวลาทำบุญน่ะให้ทำบุญหยาดน้ำแล้วเฮา บอกฮอดเทวดาเทวดาที่อยู่นำเฮาเทวดาที่อยู่นำลูกให้เพิ่นมีพลัง อุทิศหา
หาคุณเทวดาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ให้พ่อถือเลขงวดนี้เลยนี่เอาบ่ซื้อหลายงวดแล้วสิซื้อนี่ <laughs> บ่ซื้อหลายงวดแล้วพ่อสิซื้อนี่ <laughs> อมพระแล้ววันนี้นี่หลายอมพระอมพระมาพูดกับพ่อติ ฮะ สาธุสาธุ สาธุ ดูทุกคนแบบสายตาเขาเหมือนผู้ใหญ่มากเลย
หัวย้ายนี่ก็ยุ่งแต่ละมือบ่ถือหวีจ้าเจีย
ยายก็บ่ได้อาบน้ำ ยากน้ำหลานนอนหลับคาหลานเลย เลี้ยงพร้อมกันทั้งสองเหนื่อยสี่คนแมนครับ ผมเข้าใจเลยเมื่อวานอยู่กับลูกผู้เดียว เพื่อสิรับ <laughs> มัมมัมเอามัมมัมบ่ลูก กินมัมมัมแล้วก็นอนเอาไหมเอาไหมครับ
ดูซิเหมือนใคร